อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ Merry Christmas นะครับก็ ใกล้ถึงช่วงฤดูที่จะ ปีใหม่ ครับสองห้าเก้าก็จะผ่านพ้นไปแล้วก็จะเข้าสู่ สองห้าหกศูนย์ในอีกไม่กี่วันนี้ นะครับก็มีข่าว ประชาสัมพันธ์มานะครับ เกี่ยวกับผู้ที่สนใจในการสมัครสอบ วิทยุสมัครเล่นนะครับอบรมและสอบนะฮะก็มีข่าวพันมาจาก ของ จังหวัดสุราษฎร์ธานี Hotel Sierra Eight Alpha Sierra นะครับสมาคมวิทยุสมัครเล่นสุราษฎร์ธานีนะครับแจ้งถึงผู้ที่การทำการอบรมและสอบ นักวิทยุสมัครเล่นนะครับ ของในนะครับสถานที่ สถานที่นะครับสถานที่วิทยาลัยเทคนิคนะครับ นครศรีธรรมราช อบรมวันที่สิบแปดมีนาเหลืออีกเวลามันดูไกล นะครับแต่ว่าต้องรีบจับจองครับเพราะที่นั่งมีจำนวนจำกัด ค่าสอบนะครับค่าสอบ ใบสมัครท่านละ หนึ่งพัน บาท นะครับสามารถซื้อเอกสารนะครับสมัครสอบได้ที่สมาคมสุราษฎร์ธานี Hotel Sierra Eight Alpha Sierra นะครับ โดยขอให้ท่านเตรียมเอกสารไปครบ นะรูปถ่ายหนึ่งนิ้วสามรูป หน้าตรงไม่สวมแว่นตานะครับ นะครับนะครับ สองสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับอย่างละสามชุดเตรียมไปให้พร้อมนะครับสำหรับผู้ที่จะจะอบรมและสอบสนามสอบนะครับสุราษฎร์ธานี นะครับจัดสอบวันที่วิทยาลัยเทคนิคนครนครศรีธรรมราช ค่าสมัคร หนึ่งพัน บาท นะครับติดต่อได้ที่ท่านนายกสมาคมเลยเบอร์โทรศัพท์ นะครับ Hotel Sierra Eight Alpha Sierra คุณนิติศักดิ์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า และหมายเลขศูนย์ แปด ห้า หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า นะครับ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เสมียนสมาคมนะฮะท่านใดที่ สนใจ มีความประสงค์นะครับ อ่าอยากจะสอบนะครับ ก็สามารถไปติดต่อได้นะครับที่สนามสนามสอบ นะฮะนครศรีธรรมราชในวันที่สิบแปดนี้ก็เป็นข่าวประพันธ์ฝากมานะครับถึงเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ท่านใดอยากจะเป็นนะครับพนักงานวิสมัครเล่นขั้นต้น ก็สามารถไปดำเนินการสมัครและสอบตามวันเวลาดังกล่าวได้ ช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงที่ต้องเตือนเรื่องของเจ็ดวันอันตราย นะครับเจ็ดวันอันตรายนี้ก็หลายๆหน่วยงานนะครับได้เริ่มตั้ง ได้เริ่มตั้งสถานที่ในการตรวจรถฟรี นะครับหมายความว่าท่านนะครับที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือท่องเที่ยวท่านสามารถนำรถไปตรวจสอบก่อนเดินทางได้ นะครับซึ่งสเกจส่วนใหญ่จะเริ่มบ่ายนี้นะครับตามตำรวจเองก็ตามทางกองบัญชาการตั้งเต็นท์เดี๋ยวผมจะสรุปให้หน้า Facebook และท่านก็แชร์ลิงก์ไป ฮะสวัสดีโควิดด้วยครับเจ็ดวันปลอดภัยอ่ะเขาบอกให้เจ็ดวันปลอดภัยโอเคครับเจ็ดวันปลอดภัย นะครับ ก็จะมีเรื่องนะครับจะมาแจ้งกันตลอดเวลานะครับซึ่งทีมข่าวเราก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนเดิมทุกปีเราก็จะรายงานกันสดๆว่ารถติดที่ไหนยังไงเส้นทางหลีกเลี่ยงนะครับหากท่านนะครับมีปัญหาในการเดินทางประสบเหตุอุบัติเหตุหรือต้องการขอความช่วยเหลือเราก็จะเปิดบอลลูนเหมือนทุกครั้งที่เปิดทุกๆปีนะครับว่าผมน่าจะเปิด ประมาณวันที่ยี่สิบเก้านี้ ทีมข่าวนิวและคีทีวีนะครับก็จะเปิดกองอำนวยการบอลลูนร่วม นะครับกับศูนย์ปลอดภัยกระทรวงคมนาคมเหมือนเดิมในการนะครับแจ้งปัญหาการจราจรต่างๆนะครับสำหรับที่ประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาหรือติดขัดยังไงก็แจ้งเข้ามาได้ นะครับก็ เป็นสรุปคร่าวๆนี้ก่อนนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยในที่ชมไม่มีอะไรวันนี้เพียงแต่จะขึ้นมาแจ้งว่าปีนี้ทางสำนักข่าวนิวและคีทีวีเราก็จะเปิดจุดอำนวยการประสานงาน เหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะเลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับพอดีช่วงนี้ติดงานอยู่ นะครับติดงานอยู่แล้วก็ มีอะไรก็แจ้งเข้ามาหลังไมค์ อีกเรื่องนึงที่ผมแชร์ไป ที่ผมแชร์ไปหน้า Facebook ของผมนะครับมีประชาชนส่งเรื่อง ในการร้องเรียนเข้ามานะครับว่าพบเห็น การการกระทำที่ไม่เข้าตาประชาชนเท่าไหร่ นะครับหรือว่ายังไงแบบนี้นะครับแบบนี้จะขอสรุปแบบนี้ หากท่าน หากท่านไปเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหาร ท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม ท่านประสานมาที่ผม ไม่ต้องโพสต์มาด้านหน้าได้นะครับ ผมอยากให้เก็บเป็นความลับเพื่อป้องกันตัวท่านเองด้วยและป้องกันมิพวกมิจฉาชีพด้วย นะครับขอให้ท่านแจ้งมาได้ที่ผมผมจะส่งเรื่องนี้เข้าไปทางทำเนียบรัฐบาลให้ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปัญหาทางด้านนี้เกี่ยวกับแรงงานก็ต้องส่งไปที่กระทรวงแรงงาน ปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดปปสตำรวจต่างๆก็จะส่งไปหน่วยงานที่เกิดเกี่ยวข้องท่านไม่ต้องออกตัวมาหน้า Facebook นะครับไม่ต้องเขียน แนะนำว่าส่งเมลมาหรือส่งทักผมมามาแล้วกันเป็นการส่วนตัว ทุกท่านที่ส่งมาเป็นถือว่าเป็นความลับ นะฮะท่านสบายใจได้ นะครับจะไม่มีการเปิดเผยชื่อตัวตนครับโดยผมจะเป็นผู้ประสานให้ นะครับโดยที่เป็นผู้ประสานให้ นอกจาก นอกจากหน่วยงานต้องการขอความกระจ่างจากท่าน นะครับผมก็จะขออนุญาตจากท่านก่อนว่าหน่วยงานนี้มีความประสงค์ต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมจากท่านท่านยินดีเปิดเผยตัวตนข้อมูลแล้วหรือไม่นะครับอันนี้จะขึ้นมาเตือนให้ทราบก่อนว่าหลายๆครั้งนะครับ เอง ประชาชนเนี่ยมีเรื่องเดือดร้อนใจฮะไม่สามารถมีใครช่วยได้ ผมเองก็สื่อเล็กๆแต่สื่อเล็กแบบพี่เล็กพี่ขี้หนูครับนะครับทำงานถึงคณะทำงานจริงๆนะครับและหลายๆเรื่องก็ได้รับคำชมเชยมาจากผู้ใหญ่นะครับ ขอบคุณล่าสุดนะฮะที่น้องๆไปงานกันมาที่แคท ก็ได้ของขวัญมาก็สวยครับสวยดี ขอบคุณไปทางทีมงานด้วยนะครับที่ฝากมาให้ด้วยที่ไปงานนะครับ meeting นะครับเทส ของแคทนะครับแต่ก็ทีมงานก็กราบขอบคุณที่ส่งของขวัญที่สวยเอามาไว้ให้นะครับขอบพระคุณด้วยนะครับอ่ะวันนี้ต้องทำงานก่อนเยอะเลย มีหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังมีเรื่องอะไรให้ฟังในช่วงบ่ายๆขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามมีอะไรแจ้งมานะครับคิดถึงสวัสดีครับ